สี่หุ้นสุดสวิงนะคะสี่หุ้นสุดสวิงของ สำนักข่าว HOONINSIDE นะคะที่ทีมข่าวของเรานะคะได้คัดสรรมานะคะสำหรับสี่หุ้นสุดสวิงเป็นประจำทุกวันนะคะก็ให้ไว้เลยค่ะ อี เอ กันกุล ที จี Pro และ ที พี เอส นะคะคุณผู้ชมก็ลองไปศึกษา รายละเอียดนะคะของหุ้นดังกล่าวเพิ่มเติมค่ะไม่ว่าจะเป็นดูกราฟนะคะหรือว่าดูแท่งเทียนอะไรต่างๆนะคะว่ามีความน่าสนใจหรือไม่อย่างไรแล้วก็ติดตามด้วยนะคะว่าหุ้นเหล่านี้นั้นจะเดินหน้าบวกต่อหรือเปล่านะคะในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์แล้วนะคะค่ะและนี่ก็คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูค่ะที่เรานำมาฝากกันนะคะซึ่งเจอกันเป็นประจำค่ะทุกวันทำการนะคะหลังตลาดปิดนั่นเองนะคะหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะคะรายการของเราค่ะก็ฝากคุณผู้ชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ